สวัสดีครับ คลิปนี้แอดมาสปอยซีรีส์เรื่อง From ซีซั่นที่ 3 ไม่อยากตายห้ามออกจากบ้าน EP ที่ 10 ตอนจบแล้วนะครับ เรื่องราวจะสนุกแค่ไหนนั้นเรามาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนชมคลิปกดไลค์กดติดตามช่องให้แอดด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง PTS Studio นายอำเภอกำลังกางแผนที่ให้กับเคนนี่ได้ดูว่าฟาติมาเธออยู่ในกระท่อมหลังนี้ แล้วจู่ๆเธอก็หายไป ฉันคิดว่าเธอต้องอยู่ที่ใดสักที่ในป่าแห่งนี้แน่นอนเคนนี่เขาสงสัยถามนายอำเภอ เอ๊ะเดี๋ยวนะนายอำเภอ ว่าแต่ฟาติมาน่ะ เธอไปทำอะไรที่กระท่อมหลังนั้นเหรอ นายอำเภอแอบคิด อ้าวพลาดแล้ว เคนนี่เขายังไม่รู้เลยนี่หว่า ว่าฟาติมาเธออยู่ในกระท่อมหลังนั้นเพราะอะไร นายอำเภออ้ำอึ้งอ้ำอึ้งก็ไม่รู้จะบอกกับเคนนี่ยังไง ไม่นานนักเอลลิสก็รีบเข้ามา เขามีเรื่องจะให้นายอำเภอและเคนนี่ได้รู้ เอลกิน เขารู้ว่าฟาติมาอยู่ที่ไหน ในขณะนี้ท้องของฟาติมา ท้องเธอใหญ่มากๆ มันกำลังใกล้คลอดเต็มทนแล้ว เธอปวดท้องหนักมาก เมื่อเธอเปิดเสื้อออกมาดู มีบางอย่างมันกำลังออกมาจากท้องของเธอ เธอร้องลั่นอยากจะเป็นจะตายในตอนนี้ เอลลิสเขากำลังพูดให้นายอำเภอและเคนนี่เข้าใจ ฉันจับคู่กับเอลกินเพื่อไปตามหาฟาติมา ระหว่างนั้นเขาพูดอะไรแปลกๆ พูดถึงเรื่องลูกของฟาติมา เขารู้ได้ยังไงวะ ว่าฟาติมาท้อง เรื่องพวกนี้เราไม่เคยบอกใครเลยนะ เขายังบอกอีกว่าฟาติมาและลูกปลอดภัยดี ฉันคิดว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง บอกกับเขาในหัวเหมือนซาร่าแน่นอน นายอำเภอเขาถามว่าตอนนี้เอลกินมาอยู่ที่ไหน เอลลิสบอกว่าเขาอยู่บ้านดอนน่า งั้นพวกเราจะไปหาเอลกินกัน จิมและอีธานกลับมาที่บ้าน เขาเจอกับวิกเตอร์เดินออกมาจากบ้านเขาพอดี วิกเตอร์บอกจิม คุณรีบมาดูอาการของเมียคุณด่วนเลย เมียของคุณเป็นอะไรก็ไม่รู้ อยู่ๆก็เป็นลมล้มลงไป จิมเมื่อเขาได้ยินอย่างนั้นก็รีบเข้าไปที่บ้านทันที เมียจิม เธออธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับจิมฟัง เด็กผีที่ฉันเห็นพาฉันไปที่หลุมหลบภัยที่หนึ่งพอฉันเข้าไปปั๊บก็เจอกับวิกเตอร์ที่อยู่ในนั้น เขาร้องไห้ออกมาเรื่องของแม่เขา ฉันก็เข้าไปปลอบด้วยการกอด อยู่ๆ ฉันก็เห็นภาพของแม่วิกเตอร์ เธอกำลังหนีจากพวกปีศาจพวกนั้น แต่แล้วเธอก็ไม่รอด เธอถูกพวกปีศาจพวกนั้นฆ่าตาย ฉันเดาว่าแม่วิกเตอร์นะกำลังบอกเรื่องอะไรบางอย่างให้ฉันรู้แน่นอน เจษกำลังไขปริศนาเรื่องตัวเลขอยู่ จิมเขาก็เดินเข้ามาหาเจษเขามาขอร้องให้เจษไปช่วยดูภรรยาของเขาหน่อย และยังขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน เมื่อนายอำเภอเขารู้ว่าเอลกินมันสื่อสารกับพวกปีศาจได้ตามที่เอลลิสบอกนั้น เขาเลยเข้าไปในโบสถ์เพื่อขอร้องซาร่าให้มาช่วยในเรื่องนี้ ทั้งสองคนเมื่อเดินมาถึงบ้านดอนน่าแล้ว ดอนน่าเห็นดอนน่าก็เปิดประตูรีบวิ่งเข้ามาหานายอำเภอทันที เธอบอกกับนายอำเภอ เคนนี่และเอลลิสทั้งสองคนอยู่ในบ้านของฉัน เขาบอกกับฉันว่าเขากำลังจับตัวเอลกิน ดอนน่างง นี่มันเกิดอะไรขึ้นนายอำเภอ นายอำเภอถามก่อนว่ามีใครอยู่ในบ้านไหมชาวบ้านทั้งหมดกลับมาหรือยังดอนน่าตอบไม่มีชาวบ้านอยู่ในบ้านเลยเจสเมื่อเขามาถึงบ้านของจิมแล้วก็ดูอาการของเมียจิมแล้วเขาสันนิษฐานว่าแม่วิกเตอร์น่ะต้องการให้คุณเห็นอะไรบางอย่างแน่นอนฉันก็เคยเป็นนะแต่มันหนักกว่านี้ตอนนั้นฉันเห็นทหารคนหนึ่งมันกำลังไล่ยิงฉันมันเป็นแบบเดียวกันเป๊ะไม่ว่าแม่วิกเตอร์จะให้คุณเห็นอะไรก็แล้วแต่เด็กผีพวกนั้นที่คุณเจอบ่อยๆนะพวกมันก็อยากให้คุณเห็นเช่นเดียวกันเอลกินกำลังหอบข้าวของไปหาฟาติมาที่หลุมหลบภัยเคนนี่และเอลลิสพวกเขามาดักรอเอลกินอยู่ก่อนแล้วเขากำลังเดินลงบันไดดันไปจ้าเอกกับนายอำเภอและดอนน่านายอำเภอเขาถามเองจะไปไหนวะเอลกินฉันมีคำถามจะถามนายเนี่ยเรามาคุยกันในห้องนี้ดีกว่านะเอลกินถึงกับหน้าเสียงานเข้าแล้วไงหรือว่าพวกเขาจะรู้เรื่องทั้งหมดแล้ววะเมื่อเอลกินเข้าไปที่ห้องปั๊บนายอำเภอก็ไปค้นกระเป๋าของเอลกินดันไปเจอกล้องโพลารอยด์เอลกินพูดออกมาด้วยความตกใจมันไม่มีอะไรหรอกนายอำเภอสิ่งนั้นมันแค่กล้องถ่ายรูปเพียงเท่านั้นนายอำเภอขอถามตรงๆว่าฟาติมาน่ะเธออยู่ที่ไหนเอลกินเมื่อเขารู้ว่าคนในห้องนี้รู้เรื่องของเขาทั้งหมดแล้วเขาตัดสินใจยอมรับว่าเขานี่แหละเป็นคนลักพาตัวฟาติมาไปและยังบ่ายเบี่ยงไม่ยอมบอกว่าฟาติมาเธออยู่ที่ไหนบอกกับนายอำเภอคุณเองต้องขอบคุณฉันนะเว้ยฉันช่วยเธอเอาไว้นะเธอและลูกของเธออยู่ที่ปลอดภัยแล้วคุณไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นายอำเภอบอกว่าฟาติมาเธอไม่มีลูกคิตตี้และมาลีพวกเธอใช้เครื่องอัลตราซาวด์ตรวจดูแล้วมันไม่พบอะไรในท้องของเธอเลยเอลกินเขาก็ยืนยันคำเดิมว่าฟาติมาน่ะเธอมีลูกซาร่าเธอพูดแทรกเล่าเรื่องตอนเจอเอลกินใหม่ๆเธอคิดว่าเอลกินเป็นคนดีแต่ที่ไหนได้ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเอลกินมันเลวขนาดไหนดอนน่าเธอถามลูกของฟาติมาที่คุณว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างล่ะเอลกินเขาพูดอย่างดีใจว่าลูกของฟาติมาในตอนนี้มันโตแล้วท้องของเธอมันใหญ่มากขึ้นแล้วเธอกำลังจะคลอดเอลลิสโมโหจัดๆฟังในสิ่งที่เอลกินพูดทนไม่ไหวจะเข้าไปเอาเรื่องเอลกินให้ได้ก็พูดมาดิวะว่าเธออยู่ที่ไหนบอกมาสิวะบอกมาสินายอำเภอเขาเห็นเอลลิสโมโหจัดๆจึงห้ามเอลลิสและบอกเอลลิสไปสงบสติอารมณ์ด้านนอกทุกคนเห็นท่าไม่ดีละจึงออกไปข้างนอกกันหมดนายอำเภอเขาบอกเอลลิสให้เข้าใจถ้าพวกเราใช้แต่อารมณ์แบบนี้มันคงไม่ยอมบอกเราแน่นอนว่าฟาติมานั้นเธออยู่ที่ไหนแต่พวกเราจะต้องหาตัวฟาติมาให้พบยังไงวันนี้เราต้องรู้ให้ได้ว่าฟาติมาเธออยู่ที่ไหนนายอำเภอถามดอนน่าดอนน่าห้องเครื่องมือที่นี่อยู่ที่ไหนดอนน่าบอกว่าอยู่ข้างบ้านพ่อวิกเตอร์เห็นวิกเตอร์กำลังน่ากลุ้มใจเขาถามวิกเตอร์เป็นอะไรเหรอเป็นไงบ้างมันพูดได้ยังตุ๊กตานะวิกเตอร์เขายอมรับก็ถูกของคุณแหละมันพูดไม่ได้ฉันแค่มโนไปเองและเขายังพูดต่ออีกว่าฉันมีเรื่องบางอย่างจะบอกกับคุณนะรับปากถ้าคุณเห็นมันแล้วคุณจะไม่โกรธฉันพ่อวิกเตอร์เขาอยากรู้เลยทีนี้อะไรเหรอมันคืออะไรเหรอวิกเตอร์เขาบอกให้พ่อของเขาตามเขามา นายอำเภอกำลังถือกระเป๋าจะเอาไปใส่เครื่องมือของดอนน่าเมื่อมันไม่ยอมบอกดีๆเขาเองต้องใช้ไม้แข็งแล้วล่ะเขานำอุปกรณ์เครื่องมือช่างไม่ว่าจะเป็นเลื่อยไขควงเก็บเข้ากระเป๋าเขาเห็นภาพหลอนอีกละเห็นว่าหลวงพ่อมาพูดคุยกับเขาหลวงพ่อถามนายอำเภอคุณจะทำสิ่งนี้จริงๆเหรอคุณกะจะดึงเล็บเขาออกมาหรือว่าจะเอาของพวกนี้ตีมือเขาล่ะนายอำเภอเขาให้เหตุผลว่าเขาต้องรีบทำแล้วเพราะถ้ามันไม่ยอมบอกว่าฟาติมาเธออยู่ที่ไหนมันรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ หลวงพ่อบอกอีกว่าคุณจะปกป้องฆาตกรอย่างนั้นเหรอคุณลำเอียงเกินไปหรือเปล่านายอำเภอ นายอำเภอขึ้นเสียงใส่ก็เธอไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเธออาจจะมีอะไรบางอย่างให้เธอทำแบบนั้นก็ได้เหรอนายอำเภอแล้วถ้าเอลกินมีบางอย่างให้เขาทำแบบนั้นล่ะแล้วคุณจะทำยังไงนายอำเภอ นายอำเภอเขาอันตรายชี้หน้าหลวงพ่อคุณหุบปากไปเถอะฉันตัดสินใจแล้วไปซะพาหลวงพ่อแล้วภาพหลวงพ่อก็หายไป ฟาติมาเธอกระวนกระวายใจมากๆอยากจะออกไปจากที่นี่ให้ได้แต่ประตูมันล็อกจากทางด้านนอกเธอไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้พานเตะข้าวของไปทั่วแล้วนำขวดแก้วที่ใส่เลือดเอลกินขว้างไปที่กำแพงเศษแก้วนั้นมันแตกกระจัดกระจายไปทั่วเธอหยิบเศษแก้วขึ้นมาเธอกำลังคิดอะไรบางอย่างเมียจิมพาจิมและเจสไปดูสถานที่ที่เธอเจอเด็กผีพวกนั้นอยู่แถวตู้คอนเทนเนอร์ของวิกเตอร์เจเขาบอกกับเมียจิมไอตอนที่เขาเข้าไปในอุโมงค์ของปีศาจพวกนั้นเขาเห็นเด็กผีมันนอนอยู่บนหินพอเขาเงยหน้าขึ้นไปบนฟ้ามันมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างก็ไม่รู้เหมือนว่าสัญลักษณ์อันนั้นมันถูกทำขึ้นมาด้วยรากไม้เมียจิมเลยบอกวิกเตอร์เขาบอกกับฉันว่าต้นไม้คนที่เราเจอเด็กผีพวกนั้นเป็นคนสร้างเจดเขาเลยอุทานออกมาเด็กผีพวกนั้นมันน่ากลัวชะมัดเลยว่ะเขาเงยหน้าขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ตะโกนพูดลอยๆเมืองนี้มันโคตรเฮงซวยกักขังเราเพื่ออะไรกันวะยังไงพวกเราจะต้องหาทางออกไปจากเมืองแห่งนี้ให้ได้ แลนดอนกำลังออกกำลังกายอยู่ๆมันได้ยินเสียงพวกจักจั่นอยู่ในหัวอีกแล้วเขาตัดสินใจไปที่รถพยาบาลเพื่อหาอะไรบางอย่างมาลีเธอกำลังนวดขาให้กับคิตตี้เธอบอกกับคิตตี้แผลที่เธอเป็นอยู่ในตอนนี้มันคงต้องใช้เวลามากเลยนะกว่าแผลนี้จะหายดีคิตตี้เธอบอกเธอรอนานขนาดนั้นไม่ได้ฟาติมาเธอยังอยู่ในป่านะฉันอยากจะไปช่วยนายอำเภอตามหาเพราะฉันเป็นห่วงฟาติมามากๆในขณะที่เธอกำลังคุยกันอยู่แลนดอนก็เข้ามาเขาถามพวกเธอว่าตู้อุปกรณ์การแพทย์ในคลินิกแห่งนี้มันอยู่ที่ไหนมาลีเลยบอกว่ามันอยู่ชั้นล่างมีอะไรหรือเปล่าแลนดอนแลนดอนมันไม่พูดไม่จารีบลงไปทันทีพอเจอตู้แล้วค้นหาดูในตู้จนมันไปเจอเข้ากับเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้ามันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ในหัวฉันแน่นอนเขาไม่รอช้าเปิดเครื่องแล้วก็เร่งเครื่องกระตุ้นหัวใจให้สุดแรงเกิดหวังจะให้เสียงจักจั่นในหัวมันหายไป โดยเขาจะเอาเครื่องกระตุกหัวใจนาบลงไปที่หัวแต่หารู้ไหมทำโดยไม่คิดจัดมาเอาแรงๆเอาแล้วนะมาลีเธอเดินเข้ามาหาแลนดอนเธอเห็นแลนดอนทำแบบนั้นเธอรีบวิ่งเข้าไปสกัดได้ทันก่อนที่เครื่องจะทำงานเธอถามแลนดอนคุณเป็นอะไรของคุณเนี่ยแลนดอนมันคลุ้มคลั่งเธอมาห้ามฉันทำไมวะปล่อยฉันนะเว้ยมาลีเธอบอกให้แลนดอนตั้งสติใจเย็นๆนะมองหน้าฉันใจเย็นๆนายอำเภอถือกระเป๋าเครื่องมือเข้ามาบ้านดอนน่าแน่นอนทุกคนต่างรู้ว่าเขาจะทำอะไรคุยดีๆไม่ได้ต้องใช้ไม้แข็งเคนนี่ที่ยืนเฝ้าเอลกินอยู่หน้าห้องเห็นนายอำเภอถือกระเป๋าเครื่องมือขึ้นมาชัดเลยเขาบอกกับนายอำเภอคุยกับเขาดีๆก่อนก็ได้เอลกินเขาเป็นเด็กดีนะอย่าขั้นลงไม้ลงมือกันเลยแต่นายอำเภอเขาไม่ยอมไม่มีเวลาแล้วฉันไม่มีทางเลือกพอเขาเข้าไปที่ห้องสรุปเองจะไม่บอกใช่ไหมนายอำเภอเขาโยนกระเป๋าเครื่องมือลงพื้นทำให้เสียงเครื่องมือที่อยู่ในกระเป๋ามันกระทบกันเอลกินได้ยินบรรลัยละนายอำเภอขู่เขาหยิบเครื่องมือที่อยู่ในกระเป๋าขึ้นมาทีละอันอยู่ๆกล้องโพลารอยด์มันถ่ายรูปของมันเองอีกแล้ว เอลกินบอกกล้องนี้มันกำลังส่งสัญญาณให้คุณนายอำเภอดูรูปถ่ายใบนั้นสิว่ามันคืออะไรพอนายอำเภอดูรูปถ่ายใบนั้นมันแค่เป็นเพียงบ้านที่อยู่กลางป่าเขางงมากๆอะไรกันวะเนี่ยวิกเตอร์เขาพาพ่อของเขาไปสถานที่แห่งหนึ่งพ่อวิกเตอร์งงเอ็งจะพาฉันไปที่ไหนเนี่ยวิกเตอร์เลยบอกว่าที่นี่คือสถานที่ที่ฉันฝังศพให้กับแม่และน้องสาวพวกเธอถูกพวกปีศาจพวกนั้นฆ่าตายในคืนนั้นสภาพดูไม่ได้เลยนี่คือหลุมศพของพวกเธอทั้งสองวิกเตอร์เขาคิดว่าการตายของแม่และน้องสาวเป็นความผิดของเขาทำไมฉันยังอยู่ทำไมไม่ตายตามพวกเธอไปด้วยทำให้คนที่อยู่เนี่ยมันตายทั้งเป็นแบบนี้เขาโคตรกระวนกระวายใจมากๆรีบเดินออกไปจากจุดนั้นแต่พ่อวิกเตอร์ดึงแขนของวิกเตอร์เอาไว้บอกกับเขาให้รู้เรื่องทั้งหมดนี้มันไม่ใช่ความผิดของลูกหรอกแม่และน้องสาวเธอปกป้องลูกเอาไว้เธอรักลูกมากๆเลยนะและพ่อก็รักลูกเช่นกันทางด้านเจสเมจิมและจิมพวกเขาทั้งหมดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ของวิกเตอร์กำลังสงสัยถ้าเด็กผีพวกนั้นมันสร้างต้นไม้ขวดขึ้นมาและตัวเลขที่อยู่ในขวดล่ะใครกันเป็นคนใส่เอาไว้จิมเขาคิดว่าแม่ของวิกเตอร์น่ะอาจจะเป็นคนใส่เอาไว้ก็ได้เจสเลยตอบแล้วเธอใส่เอาไว้เพื่ออะไรจิมเขาคิดอะไรได้บางอย่างเธอบอกว่าแม่วิกเตอร์เธอชอบเล่นเปียโนไม่ใช่เหรอตัวเลขพวกนั้นอาจจะเป็นรหัสตัวเลขในโน้ตเพลงก็ได้เจสเลยอ๋อขึ้นมาทันทีขอบคุณมากนะจิม คิตตี้เธอเข้ามาดูอาการของแลนดอนพอดูเสร็จเธอเข้ามาถามมารีว่าตอนที่เธอหมดสติไปในตอนนั้นพวกเธอ3คนเห็นอะไรกันเหรอบอกฉันมาได้ไหมมารีเธอไม่กล้าบอกคิตตี้เลยพูดออกไปทั้งที่เธอน้ำตาคลอเบ้าไม่ไม่ไม่เห็น นายอำเภอกำลังเอาเชือกในกระเป๋ารัดตัวเอลกินและเขายังบอกให้เอลกินได้รู้ว่าบ้านที่อยู่ในรูปถ่ายมันคือบ้านของฉันและภรรยาที่ฉันซื้อไว้ตอนวัยเกษียณฉันคิดว่าฉันและภรรยาจะอยู่กันแบบมีความสุขในบ้านหลังนี้แต่มันไม่เลยบอกมาสิวะกล้องโพลารอยด์อันนี้มันกำลังบอกอะไรนายเอลกินสันนิษฐานว่ารูปถ่ายใบนั้นมันบอกว่าคุณจะได้กลับบ้านนายอำเภอ นายอำเภอถามว่าฟาติมาเธออยู่ที่ไหนแต่มันก็ไม่บอกบอกแค่ว่าฟาติมานั้นเธอปลอดภัยดี นายอำเภอไม่ทนละเขาหยิบเครื่องมือออกมาจากในกระเป๋าข้าจะถามเอ็มเป็นครั้งสุดท้ายฟาติมาเธออยู่ที่ไหนแต่มันก็ไม่ยอมบอกอีกนายอำเภอดันไปเห็นหลวงพ่อยืนอยู่ เขาถามหลวงพ่อว่าฟาติมาเธออยู่ที่ไหนทุกคนเงียบกันหมดนายอำเภอสั่งให้เอลกินเอามือของมันวางไว้บนโต๊ะเอลกินไม่ยอมไงจนนายอำเภอต้องฉุดกระชากมือของเขาขึ้นมาบนโต๊ะเอง เอาค้อนที่เขาถืออยู่ตีเข้าไปเต็มแรงมือเอลกินกระดูกแตกเลยทีนี้เขารู้สึกเจ็บปวดมากๆตำรวจสาวเธอเข้ามาบ้านดอนน่าได้ยินเสียงกรีดร้องมันดังออกมาจากทางด้านบนเธอถามว่าเสียงเอลกินใช่หรือเปล่าเธอถามเอลลิสมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เธอไม่รอละรีบวิ่งขึ้นไปด้านบนทันทีพอเปิดประตูเข้าไปก็เจอกับนายอำเภอกำลังทำร้ายเอลกินอยู่เธอบอกว่านี่มันอะไรกันเนี่ยคุณทำอะไรของคุณนายอำเภอ นายอำเภอเขาเห็นแบบนั้นและให้กลุ่มของดอนน่าและตำรวจสาวลงไปก่อนเดี๋ยวฉันจะตามลงไปเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้ฟังเจษและเมียจิมกำลังเอากระดาษที่อยู่ในขวดมากองรวมกันแล้วก็ถอดรหัสว่าตัวเลขพวกนี้มันเป็นตัวอะไรในโน้ตเพลงพอถอดออกมาได้ 2-3 ประโยคเขาตกใจมากๆเมื่อเพลงนี้มันเป็นเพลงที่วิกเตอร์เล่นไวโอลินให้ฉันฟังในตอนนั้นนี่ว่าเพลงนี้ชัวร์ 100% ไม่นานนะจิมก็เข้ามาเมื่อเขารู้ว่าเจษนั้นถอดรหัสเพลงได้สำเร็จแล้วแต่เขาคิดว่ามันดูแปลกๆนะที่เพลงนี้มันผุดออกมาจากในหัวคุณสถานที่เราอยู่ในตอนนี้มันกำลังจัดการเราและฆ่าเราทั้งหมดมันจะฆ่าเรายังไงล่ะเราก็แค่เล่นเพลงจิมเลยบอกว่าจำที่นายอำเภอบอกไม่ได้เหรอเมื่อเขาได้ยินเสียงกลองดนตรีเล่นเพลงมันเกือบจะฆ่าเขาแล้วเพลงพวกนี้มันเป็นเพลงผีสิงแต่สิ่งที่พวกเขาคิดไม่ใช่เพลงที่ทำร้ายเขาแต่เป็นสถานที่ที่จะทำร้ายเขาต่างหากเมียจิมเธอเสนอให้เล่นเพลงนี้นอกเมืองใกล้ๆกลางป่าต้นไม้ขวดนั่นแหละฉันว่ามัน work ดีฟาติมากำลังใช้เศษแก้วผ่าท้องตัวเองเพื่อนำลูกของตัวเองนั้นออกมาแต่เธอยังไม่ได้ทำเลยผู้หญิงร่างกายแห้งเหี่ยวดันเข้ามาขัดจังหวะซะก่อนเธอบอกให้ฟาติมาหยุดทำแบบนี้แล้วบอกกับฟาติมามันกำลังจะมาแล้วลูกของเธอน่ะฟาติมาเธอได้ยินแบบนั้นเธอฉี่ราดทันทีนายอำเภอกำลังออกมาเคลียร์กับตำรวจสาวซาร่าเธอแอบฟังอยู่หน้าประตู เขาบอกว่าเอลกินมันจับตัวฟาติมาไปมันยอมรับแล้วว่ามันทำสิ่งนั้นแต่มันเองไม่ยอมบอกฉันว่าฟาติมานั้นเธออยู่ที่ไหนฉันก็เลยต้องงัดไม้แข็งตำรวจสาวเธอบอกยังไงคุณจะทำร้ายเขาแบบนั้นไม่ได้ ซาร่าเธอคิดอะไรได้บางอย่างเดินเข้าไปหาเอลกินที่ห้องเธอไปนั่งคุยกับเอลกิน ฉันคิดว่าตอนที่ฉันเจอคุณครั้งแรกในโบสถ์คุณหวานกับฉันมากเลยนะและฉันยังคิดว่าเราสองคนจะเข้ากันได้ ซาร่าเธอหันไปเจอไขควงพอดี เอลกินมันบอกกับซาร่าให้ช่วยไปบอกนายอำเภอหน่อยจะได้ไหมว่าหยุดทำร้ายเขาสักที ซาร่าเธอไม่พูดพร่ำทำเพลงเดินไปจับไขควงเอลกินเห็นงานเข้าแล้วว่ะ ซาร่าเธอพูดว่านายอำเภอเขาเป็นคนดีเขาช่วยชีวิตฉันมาตลอด แล้ววันนี้เป็นช่วงเวลาที่ฉันจะต้องตอบแทนเขาแล้วในขณะที่นายอำเภอกำลังอธิบายให้ตำรวจสาวเข้าใจ คนที่อยู่ด้านล่างได้ยินเสียงเอลกินร้องลั่นมันดังออกมาจากในห้อง นายอำเภอไม่เห็นซาร่าบรรลัยละซาร่าทั้งหมดรีบวิ่งขึ้นไปดูเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละใบหน้าของเอลกินเต็มไปด้วยเลือดลูกตาของเขานั้นแทบจะออกมาจากเบ้าเลือดของเอลกินกระจัดกระจายเต็มเสื้อของซาร่าไปหมดซาร่าเธอหันหลังกลับมาบอกกับนายอำเภอเอลกินบอกฉันแล้วฟาติมาเธออยู่ที่หลุมหลบภัยของวิกเตอร์ เจสเมียจิมและจิมพวกเขาทั้ง3คนเดินมาถึงต้นไม้ขวดเมียจิมเธอบอกเอาเจสเล่นไวโอลินเพลงนั้นเลยเจสบรรเลงเสียงเพลงนั้นก็ดังขึ้น ภาพมันให้เราเห็นว่านายอำเภอเคนนี่และเอลลิสพวกเขาทั้ง3คนวิ่งไปที่หลุมหลบภัยของวิกเตอร์กันอย่างรวดเร็วขณะที่ฟาติมาเธอกำลังคลอดลูกโดยคนที่ทำคลอดเธอนั้นคือผู้หญิงร่างกายแห้งเหี่ยว เมื่อลูกของฟาติมามันกำลังจะออกมาประตูใต้ดินมันก็ค่อยๆเปิด กลุ่มของนายอำเภอมาถึงหลุมหลบภัยกันแล้วได้ยินเสียงฟาติมาดังออกมาจากในนั้น พวกเขาค้นไปค้นมาดันไปเจอตู้ทับประตูอยู่รีบช่วยกันเอาตู้นั้นออกทางด้านฟาติมาเธอคลอดลูกออกมาพอดีผู้หญิงร่างกายแห้งเหี่ยวตนนั้นมันถือลูกของเธอลงไปที่ห้องใต้ดินก่อนที่กลุ่มของนายอำเภอจะเข้ามานิดเดียวเมื่อกลุ่มของนายอำเภอเห็นฟาติมาก็ดีใจมากๆฟาติมาเธอบอกว่ามันเอาลูกฉันไปมันลงไปในนั้น นายอำเภอเขาขอจะลงตามไปดู เคนนี่เขาบอกว่านายอำเภอมันอันตรายนะแต่นายอำเภอเขาก็ไม่สนรีบตามลงไปเห็นหลังผู้หญิงแวบๆค่อยๆเดินค่อยๆเดินตามลงไป ระหว่างที่เจสเล่นไวโอลินอยู่เมียจิมเธอดันไปเห็นเด็กผีหลายตัวพวกมันเดินเข้ามาหากลุ่มของเมียจิมและเจสทุกทิศทุกทางเลย เมียจิมถามเจสเจสเห็นเด็กผีพวกนั้นไหมเจสบอกเขาก็เห็นแต่จิมเขาไม่เห็นเด็กผีพวกนั้น เขาถามเมียของเขาพวกคุณเห็นอะไรกันเหรอ ฟาติมาเธอบอกกับเอลลิสปีศาจพวกนั้นมันทำให้ฉันเห็นว่าสิ่งที่อยู่ในท้องของฉันนั้นมันคืออะไรมันคือลูกของปีศาจเพราะนายอำเภอไปฆ่าลูกของมัน นายอำเภอตามผู้หญิงร่างกายแห้งเหี่ยวตัวนั้นไปจนไปสุดทางเขางงมากๆทำไมพวกปีศาจพวกนั้นมันมารวมตัวกันที่นี่กันล่ะผู้หญิงร่างกายแห้งเหี่ยวตนนั้นมันเอาลูกของฟาติมาวางไว้กับพื้น สิ่งที่นายอำเภอคิดว่าสิ่งนั้นมันเป็นลูกของฟาติมาแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่มันค่อยๆขยายขึ้นแล้วสิ่งนั้นมันกำลังตะเกียกตะกายออกมา นายอำเภอเขาตกใจมากๆสิ่งที่ออกมานั้นคือปีศาจที่นายอำเภอจัดการไปในตอนนั้นเขาโคตรหงุดหงิดมากๆอะไรกันวะเนี่ยฉันจัดการมันไปแล้วนี่วะทำไมเป็นแบบนี้ไปได้วะ ตรงนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าไอ้ตัวนี้มันเข้าไปในท้องของฟาติมาได้ยังไงต้องย้อนไปดูในซีซั่น2นะครับปีศาจที่นายอำเภอจัดการไปปั๊บฟาติมาเธอก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองท้องทันที เด็กผีตัวหนึ่งมันเดินเข้ามาบอกกับเมียจิมว่าฉันคือโคอี้เมียจิมเธอรู้ได้ทันทีว่าโคอี้คือน้องสาวของวิกเตอร์นี่หว่า เธอตกใจเธอบอกว่าเธอจำได้แล้วเธอกระวนกระวายใจมากๆเดินออกไปจากตรงนั้น จิมเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเมียของเขาจึงเดินตามเพื่อไปปรับความเข้าใจ ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณเห็นอะไร เมียจิมเลยบอกว่าฉันรู้แล้วว่าทำไมฉันและเจสสามารถเห็นเด็กผีพวกนั้นได้ สร้อยข้อมือของเรามันกักขังเด็กผีพวกนั้นเอาไว้ ฉันคิดว่าในตอนนี้สร้อยข้อมือของเรามันอยู่ลึกลงไปฉันจำได้ จิมพูดอะไรกันวะเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลยว่าเธอกำลังจะพูดอะไร ฉันและเจสพวกเราเคยมาที่นี่กันก่อนแล้วเหตุผลที่ฉันรู้สึกอะไรและแม่ของวิกเตอร์รู้สึก ฉันคือแม่วิกเตอร์และเจสเขาคือคริสโตเฟอร์ฉันและเขาเคยออกจากที่เมืองแห่งนี้ได้แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในพวกผีพวกนั้นมันคือลูกของเราจิมเธอบอกว่าเธอขอไปทบทวนความจำของเธอหน่อย จิมเขาสับสนมากๆเดินไปคิดเรื่องต่างๆนานา จนมาถึงรถของเขาที่เกิดอุบัติเหตุ เสียงจูลี่ดังขึ้นมากลางป่าพ่อพ่อพ่อจิมได้ยินเรียกจูลี่จูลี่อยู่ที่ไหน เมื่อทั้งสองคนเจอกันแล้ว จูลี่เธอกำลังกลัวอะไรบางอย่างที่กำลังจะมาหาเธอ ใบหน้าของเธอนั้นมีแผลถูกกรีดเธอบอกจิมเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะตรงนี้มันไม่ปลอดภัยมีสิ่งหนึ่งกำลังจะมา จิมงงทีนี้อะไรวะนี่มันตอนกลางวันนะมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ มีชายแก่คนหนึ่งใส่ชุดสีเหลืองยืนอยู่ด้านข้างของพวกเขา มันพูดให้จิมรู้ฉันคือนรกของบทเพลงนั่นเจสมันเก่งมากๆมันสามารถเล่นเพลงนั้นได้จิมก็ให้จูลี่ออกไปจากป่าแห่งนี้ เขาจับไม้ท่อนหนึ่งบอกกับชายแก่คนนั้นว่าอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะเว้ย จิมความรู้ย่อมแลกมาด้วยราคาสูงฉันเตือนคุณแล้วนะจิมจิมเขาฟาดไปเต็มแรงแต่มันจับไม้นั่นได้แล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งบีบคอจิมจูลี่เข้ามาช่วยแต่ชายแก่คนนั้นผลักจูลี่ซะกระเด็น เมียของคุณไม่น่าขุดหลุมนั้นเลยจิม แล้วชายแก่คนนั้นมันใช้กรงเล็บของมันกรีดคอจิมแผลที่คอของจิมมันใหญ่มากๆแน่นอนจิมตายทันทีจูลี่เธอเห็นแบบนั้นเธอกรีดร้องอย่างสุดเสียงแล้ว EP ที่ 10 ก็ตัดจบลงเจอกันใหม่ในฟอร์มซีซั่น 4 แต่ไม่รู้ว่าจะมาช่วงไหนนะครับพวกเราก็ต้องรอต่อไปน่าจะประมาณสักปี 2 ปีถึงเราจะได้ดูสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ